สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หมอชื่อหมอกี้นะคะ แพทย์หญิงชลิตาเวสเทนดอร์ฟ เป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมจากประเทศเยอรมนีค่ะ ในวันนี้หมอได้รับเชิญจากทางร้าน Tops Vita ให้มาพูดคุยให้ความรู้แก่ท่านผู้ชม ในหัวข้อที่ว่าคนเราควรกินวิตามินหรือไม่ แล้วถ้ากินกินอย่างไรค่ะ เมื่อเราจะเริ่มกินวิตามินหรือสารเสริมอาหารเนี่ยนะคะ ก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องศึกษาถึงผลิตภัณฑ์ก่อน โดยอย่างแรกเราจะต้องดูขนาดของวิตามินหรือสารเสริมอาหารอันนั้นที่เราจำเป็นต้องกินนะคะ นอกจากนี้หมออยากจะให้เราเนี่ยศึกษาถึงผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ และหากใครที่รับประทานยาอยู่ด้วยค่ะ จะต้องดูเรื่องของปฏิกิริยาของวิตามินหรือเกลือแร่และสารเสริมอาหารต่อยาที่เรารับประทานอยู่ด้วยนะคะ การดูเรื่องของเครื่องหมายรับรองมาตรฐานก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ โดยผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ในประเทศไทยค่ะ จำเป็นที่จะต้องดูเครื่องหมายมาตรฐานขององค์การอาหารและยาเป็นหลักนะคะ ในการเลือกรูปแบบสารเสริมอาหารหรือวิตามินที่เรารับประทานนะคะ ก็ควรจะเลือกรูปแบบที่เรารับประทานถนัดนะคะ อย่างเช่นบางคนชอบรับประทานยาเม็ด หรืออาจจะเป็นแบบเม็ดฟู่ แบบน้ำ หรือแบบเยลลี่นะคะ ในวัยสูงอายุค่ะ มักจะมีปัญหาเรื่องการกลืน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะนิยมรับประทานเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ หรือว่าเป็นเม็ดฟู่ หรือแบบเยลลี่ก็ได้ แต่ในแบบเยลลี่เนี่ยมักจะมีส่วนผสมของน้ำตาลอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเบาหวานอาจจะต้องระมัดระวัง แล้วก็คอยดูแลเรื่องความสะอาดของฟันด้วยค่ะ ต่อไปอย่าลืมดูเรื่องของวันหมดอายุ แล้วก็วิธีการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะในวิตามินหรือสารเสริมอาหารที่เน้นฤทธิ์เรื่องของการต้านอนุมูลอิสระค่ะ พวกผลิตภัณฑ์เหล่านี้เมื่อเปิดขวดแล้วเนี่ยหมอแนะนำให้เก็บรักษาในตู้เย็นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่สุดท้ายแล้วจะทำให้การต้านอนุมูลอิสระหมดไปค่ะ สุดท้ายคนที่มีปัญหาเรื่องตับหรือไตควรมีการปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอค่ะ